เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับรถปี 95 เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับเกียร์เข้านิ่มนวลคอนโทรลสวยสีสันสวยงาม สมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลยครับกับราคามอไซค์เพียง 39,500 บาทเท่านั้นเองเอาไปขี่กันแดดกันฝนได้สบายตัวรถก็ยังสวยครับ ขี่เที่ยวขี่เดินทางไกลได้เครื่องดีเกียร์ดี ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีสวยๆถูกๆมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ช่วงล่างก็ยังดีครับนิ่มนวลนั่งสบายครับทางไกลได้สบายเล่มเอกสารมีครบนะครับ ภายในสะอาดเบาะผ้ากระจกไฟฟ้า ห้องเครื่องเดิมคานหน้าเรียบเดิมบางไม่มีชนหนัก พิกัดดูรถอยู่บางกรวยครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิป สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ